นอนนขอเสนอนิยายเสียงเรื่องผีหน้าลาย ยามดวงจันทร์ลอยเด่นกลางฟ้าใต้เงาท้องฟ้าสีดำสนิทของฤดูดำนาเสียงกบเขียดร้องระงม ประสานกับลมที่พัดผ่านต้นข้าวเขียวชอุ่มแม่รุ่ง และยายทวดรวมทั้งยายแดง และน้าแก้มได้มุ่งหน้าเดินทางผ่านป่า เพื่อไปช่วยน้าออมดำนาด้วยความที่ในสมัยนั้นถนนหนทางยังไม่สะดวกไม่มีรถ หรือสะพานการเดินลัดป่าจึงเป็นหนทางเดียว หลังจากช่วยน้าออมทำงานจนพระอาทิตย์ตกดินความเพลินเพลินในทุ่งนากลับนำพาพวกเขาให้กลับบ้านช้าเกินไปแม่รุ่งตัดสินใจ พาทุกคนเดินลัดป่ากลับเส้นทางเดิมป่าในยามค่ำคืนมืดมิด จนแทบมองไม่เห็นทางแต่ทุกคนยังคงเดินก้มหน้าก้มตา โดยไม่พูดอะไรจนกระทั่ง เงาประหลาดพาดผ่าน เสียงใบไม้กรอบแกรบดังขึ้นอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเงาดำลางๆวิ่งพาดหน้า ก่อนจะปีนขึ้นไปยังต้นไม้ใหญ่ยายทวดที่เดินนำหน้าเอ่ยเสียงเข้ม รีบเดิน อย่าช้า ทุกคนรับคำ โดยไม่มีใครกล้าถามเหตุผล ต้นไม้ต้นหนึ่งที่พวกเขาเผาเริ่มสั่นๆอย่างผิดธรรมชาติใบไม้ไหวแรงเหมือนมีใครบางคนกำลังเขย่ายายทวดเดินเข้าไปใกล้ เพื่อดูให้ชัดเจนแม้ใจจะหวาดหวั่นแต่ความกล้าของยายทวดช่วยให้ทุกคนเดินผ่านต้นไม้ต้นนั้น โดยก้มหน้าไม่เหลียวหลัง เมื่อมาถึงบ้านในที่สุดทุกคนรีบเข้าไปในเรือนใหญ่ยายทวดจุดตะเกียง และเริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ใครเห็นอะไรหรือเปล่า เสียงของยายทวดแฝงความวิตกกังวล ยายทวดเล่าว่าในขณะที่ต้นไม้สั่นนั้น นางเห็นขาลีบๆและหน้าที่ลายพร้อยไปด้วยเส้นเลือดสีคล้ำทุกคนได้ยินก็พากันตัวสั่น แต่ยายแดงนั้นกลับมีบางอย่างที่ยังเก็บซ่อน ฝันร้ายของยายแดง คืนเดียวกันนั้นยายแดงฝันเห็นผีหน้าลายมันยืนอยู่ปลายเตียงในชุดขาดวิ่นใบหน้าลายเหมือน มีเส้นเลือดเปื้อนทั่วร่างกายของมันผอมโซมือยาวยื่นมาเขี่ยที่รูบนฝาเรือนก่อนจะโผล่มาที่ปลายเท้าของยายแดงมันหัวเราะเสียงแหลมอย่างเย้ยหยันยายแดงสะดุ้งตื่น แต่ความหวาดกลัวเกาะกินจิตใจ จนไม่อาจข่มตานอนได้อีก เช้าวันถัดมายายแดงบอกกับยายทวดถึงฝันนั้นยายทวดเตือนว่าอย่าออกไปนอกบ้าน โดยไม่จำเป็นให้ย่างไฟเพื่อไล่ความชื้น และพักผ่อนบนเรือนสูงเท่านั้น แต่ยายแดงกลับต้องพบเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดครั้งแล้วครั้งเล่า เงาร้ายวงเวียนน้าแก้ม ในขณะเดียวกันน้าแก้มเริ่มป่วย โดยไม่มีสาเหตุใบหน้าซีดเซียว และมีไข้สูงญาติพี่น้องมาช่วยดูแล แต่น้าแก้มกลับไม่ดีขึ้นแม้จะผ่านไปหลายวัน คืนหนึ่งยายแดงที่ลงไปเข้าห้องน้ำเห็นเงาของผีหน้าลายวงเวียนรอบตัวน้าแก้มมันจ้องยายแดงด้วยสายตาแข็งกร้าวก่อนจะหายวับไปเมื่อยายแดงรีบวิ่งกลับขึ้นเรือน ยายแดงเชื่อว่า ผีตนนั้นกำลังจองเวรกับครอบครัวของพวกเขาเสียงตะโกนด่าของยายแดงดังขึ้นในคืนที่มันปรากฏตัวอีกครั้งสิไปทางใดก็ไป กูสินอน คำด่าของยายแดงดูเหมือนจะทำให้ผีหน้าลายหายไปชั่วคราว แต่ก็ไม่ได้นำพาความสงบกลับมาสู่บ้านหลังนี้ได้อย่างแท้จริง จุดจบที่เศร้าสลดน้าแก้มป่วยหนักจนเสียชีวิตในที่สุด หลังจากงานศพเสร็จสิ้นยายแดงบอกกับยายทวดว่า เห็นผีหน้าลายยืนมองจากมุมบ้านมันหัวเราะเบาๆก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปกับความมืดทุกคนในบ้านได้แต่ภาวนาให้มันจากไปพร้อมกับการสูญเสียครั้งนี้ แต่คำถามยังคงวงเวียนในใจ ผีหน้าลายตามมาจากป่า หรือเป็นสิ่งที่เคยอยู่ในบ้านนี้กันแน่ ยายแดงตามหาความจริง หลังจากการสูญเสียน้าแก้มยายแดงเริ่มหมกมุ่นกับการหาคำตอบเกี่ยวกับที่มาของผีหน้าลายนางลอง สอบถามชาวบ้านใกล้เคียง แต่คำตอบที่ได้กลับมีเพียงความเงียบ หรือการหลบเลี่ยงชาวบ้านหลายคนเตือนยายแดงให้เลิกยุ่งกับสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ยายแดงปฏิเสธนางเชื่อว่า หากรู้ต้นตอบางทีอาจช่วยปลดปล่อยครอบครัวจากเคราะห์ร้ายนี้ได้ คืนหนึ่งยายแดงเดินลัดป่าไปยังต้นไม้ต้นเดิมที่เคยเกิดเหตุนางจุดเทียนไข และวางไว้ใต้ต้นไม้เสียงลมพัดวูบวาบรอบตัว แต่ยายแดงไม่สะทกสะท้านนางตั้งจิตแน่วแน่เอ่ยเสียงดังว่า เจ้ามาจากไหน เจ้าต้องการอะไรจากพวกเรา ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหลมดังขึ้นจากด้านหลังยายแดงหันกลับไป และเห็นเงาดำสูงใหญ่ใบหน้าของมันลายพร้อยด้วยเส้นเลือดสีแดงคล้ำเหมือนกับที่ยายทวดเคยเล่าไว้ ผีหน้าลายเอ่ยเสียงแหบพร่า ข้าไม่ได้มาจากป่า แต่ข้าเคยอยู่ที่นี่ ในที่แห่งนี้